ไม่แฟร์เลยกีฬาล่าคืออะไร
หนึ่งสองสามเกมไทย
เกมไทยไทย
สีที่ชอบ ผิดปะ หนึ่งสองสาม
ชมพู
มันไม่ครบ
Pink glow rose ด้วย pink rose
ขาวผิด
pink rose gold
no ผิดไม่ถูก
ไม่ครบคืออะไรไม่ครบคืออะไร
มีอีกหนึ่ง
สีเดียวก็พอแล้ว
ก็สีเดียวถูกก็ถูกแล้ว
อันนี้คืออาหารคาวที่ชอบค่ะ
ส้มต
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
เฮ้ยแกลืมเมนูโปรดฉันไปได้ยังไงอะำ
ปู รสชาติที่ชอบ
หวาน
เผ็ด
ตัวการ์ตูนที่ชอบ
มูมิน
กีกีลาล่า
ผมจะไปรู้ได้ยังไงกันกีฬาล่าคืออะไร
ไอตัวที่มันเป็นผู้หญิงผู้ชายอะสีชมพูมา
อ๋อ
อันนี้คือสถานที่ที่ชอบไปเที่ยวถูกปะ
ธรรมชาติ
มันไม่ได้ถูกขนาดนั้นน่ะ
พูดว่าอะไร
ให้เฉลยปะทุ่งหญ้าภูเขาใหญ่ๆอากาศเย็น
ไปเล่นคนเดียวนะนั่นน่ะ
ใครจะไปทายถูกคือมันต้อง specific ขนาดนั้นหรอ
เฮ้ยคุณต้องคุณต้องเผื่อให้คนตอบด้วยดิ
ไม่แกเข้าใจปะ ไม่แกเข้าใจปะว่า
จะบ้าเหรอ
แกเข้าใจปะจะไม่ได้
ไม่ชอบภูเขาก็ไม่ได้ชอบ
หลายอย่างไม่พอนะยังจะหลายพยางค์อีก
ยาก
ไม่ก็นี่ก็ถูกไม่ชอบแบบบรรยากาศโดยรวมไงเพราะว่าธรรมชาติยืนยืนอ่ะต่อไป
ขนมหวานไงขนมหวานอันนี้คือขนมหวานที่ชอบค่ะ
สมอ
เค้ก
ถูกเหรอถูกเหรอ
ถางหูลูกแกคิดไม่ออกได้ยังไง
ไม่แฟร์เลยต้องอย่างเดียวดิหูลูกแล้วไปอันแรก
ก็จะชอบหลายอย่างอ่ะ